ทีมงานตัวพ่อไลฟ์สไตล์สงขลาครับวันนี้เราพาไปดูภาพเหตุการณ์ตอนที่ฝนตกหนักในเมืองหาดใหญ่เมื่อสักช่วงสี่โมงเย็นเนี่ยครับตกยังกะน้ำท่วมบนฟ้าเลยครับ เทลงมาหนักๆแน่นๆลมก็มีฝนก็มาครับเหมือนว่าเทวดาจะโกรธที่ไม่ได้เล่นน้ำสงกรานต์ก็เลยสาดน้ำลงมาจากบนฟ้าซะเลยว่างั้นครับจะหนักไปไหนครับฝนวันนี้ครับที่อื่นเป็นยังไงกันบ้างครับแต่ที่หาดใหญ่ฝนหนักจริงๆครับวันนี้เราก็เลยไปดูการพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกมานะครับว่าทำไมครับที่ฝนหนักแบบนี้วันนี้ครับก็พบว่าวันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะครับส่วนมากในระหว่างบ่ายถึงค่ำก็จริงๆครับช่วงที่ฝนตกหนักเนี่ยบ่ายแก่ๆจะเย็นๆสี่โมงแล้วครับ และก็หาดใหญ่ก็เป็นอีกที่หนึ่งครับที่ฝนตกหนัก ไปดูกันเลยครับภาพตอนที่ฝนหนักครับเราไปถ่าย ตอนที่ติดฝนอยู่แถวแถวแฟลตเคหะและก็หลังโรงพักหาดใหญ่ครับอืมฮือฮือฮือโอ้โหฟ้าก็ผ่าด้วยครับแม่โอ้โหซัดมาเต็มๆเลยครับรับวันครอบครัววันนี้ ไปดูภาพบรรยากาศฝนตกเดือนห้าฟ้าเดือนหกทั้งหมดกันเลยครับ